สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถือเป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาพิจารณาถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเสาร์ซึ่งการโคจรครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 ตั้งแต่เวลา 20:19 น.นะคะ ดาวพระเสาร์เปรียบเสมือนดาวแห่งวินัยดาวแห่งบททดสอบค่ะ แต่ดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณสูงสุดเหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่บททดสอบเหล่านั้นสิ้นสุดลง เมื่อใดก็ตามที่คุณผ่านแล้วนะคะ ในเรื่องของบททดสอบ ผลลัพธ์ที่ได้จากดาวพระเสาร์ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่จะส่งผลในระยะยาว ถ้าจะเปรียบให้คุณเห็นภาพก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ ในช่วงแรกกว่าจะเติบโต กว่าที่เขาจะให้ผลผลิต กว่าที่เขาจะออกดอก มันก็ต้องใช้เวลาอดทนรอคอยนานหน่อยนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ต้นไม้เขาอยู่ตัวเจริญเติบโตได้ เขาจะออกดอก เขาจะผลิใบ เขาจะให้ผลเองโดยอัตโนมัติค่ะ นี่แหละค่ะก็คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์เมื่อโคจรยกย้ายราศีมาเจอกันกับดาวพระราหู ย่อมส่งผลในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะชีวิตของคนเราก็เปรียบเสมือนกับการเดินทางค่ะ ส่วนบนท้องฟ้าการโคจรยกย้ายของดวงดาว มันก็จะสะท้อนการเดินทางของชีวิตเหมือนกันค่ะ ดาวที่มีอิทธิพลมากที่สุดบนท้องฟ้าหรือบนจักรวาลนั่นก็คือดาวพระเสาร์ เพราะดาวพระเสาร์นั้นเปรียบเสมือนครูใหญ่ผู้เข้มงวด ผู้ไม่ประนีประนอม และผู้ที่คอยมอบบททดสอบให้กับเรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่แท้จริงของชีวิตค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวแทนของวินัย ความอดทน ความรับผิดชอบ และเป็นการทดสอบที่มาพร้อมกับการกดดันด้วยนะคะ หากใครที่มีความเพียร มีวินัย มีความอดทน ดาวพระเสาร์เขาจะมอบของขวัญให้ค่ะ แต่ใครก็ตามที่ไม่ได้ตั้งใจจริง ไม่จริงจัง ไม่โฟกัส ทำอะไรแล้วไม่มีความอดทน ดาวพระเสาร์เขาก็จะมอบอุปสรรคเพื่อให้บุคคลคนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ค่ะ ในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 เวลา 20:19 น.ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาและการที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูโคจรมาร่วมกันอยู่ในเรือนปัตตนินี้นะคะถือว่าจะมีพลังอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามการเรียนรู้การจบการจากและดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาความไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไว้วางใจไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของความลับที่จะเกิดขึ้นในแง่มุมของความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์การยกย้ายของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ถือว่าสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะดาวพระเสาร์นั้นโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ครองความรักความสัมพันธ์การแต่งงานรวมไปถึงการเซ็นสัญญาเงื่อนไขข้อผูกมัดพันธะต่างๆค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะเรามาพิจารณาผลกระทบในเชิงลึกกันบ้างนะคะถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาในครั้งนี้นะคะอาจจะมีบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนการร่วมมือคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือมีบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักที่ทำงานร่วมกันกับคุณก็ได้ค่ะบางอย่างคุณทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จต้องทำเป็นทีมเป็นกลุ่มต้องอาศัยความร่วมมือต้องอาศัยความอดทนการที่ดาวพระราหูอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ในจุดนี้เนี่ยให้ระมัดระวังหุ้นส่วนบางรายที่ไม่โปร่งใสให้ระมัดระวังคนที่ดูเหมือนจริงใจแต่ไม่จริงใจให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกหักหลังหรือการถูกใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องดูเงื่อนไขข้อตกลงที่มันไม่ชัดเจนให้ดีนะคะอะไรที่ไม่ชัดเจนถ้าไม่ชัวร์อย่าเพิ่งไปเซ็นอย่าเพิ่งไปตกลงแต่ถ้าคุณอ่านจนชัวร์แล้วจนชัดเจนและตกลงได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระมัดระวังบางคนที่จะเอาผลประโยชน์นะคะแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์เอากำไรมาอ้างเอามาบังหน้าเพื่อให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างให้เขานี่ต้องดูให้ดีนะอาจจะมีเกณฑ์การถูกหลอกใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคุณต้องพยายามเลือกคบคนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าคำนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะงานของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความมั่นคงและก้าวหน้าเพราะดาวพระเสาร์จะบังคับให้คุณได้ทำในสิ่งใหม่ดาวพระเสาร์จะบังคับสถานการณ์อะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้มีวินัยและลงมือทำอย่างจริงจังสมัยมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มท่านที่มี partner ท่านที่มีหุ้นส่วนจะมีเกณฑ์เติบโตดีมากๆค่ะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆรวมไปถึงข้อตกลงการรับปากการเจรจาทางธุรกิจที่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลตรงนี้คุณจะต้องดูให้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในแง่มุมของการเงินการทองและโชคลาภกันบ้างนะคะชาวสิงห์การเงินของคุณเนี่ยไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูแต่อย่างไรก็ตามมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะว่าดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวใหญ่เพราะฉะนั้นจะมีผลกระทบต่อแต่ละด้านอย่างมากการเงินของคุณจึงขึ้นอยู่กับหุ้นส่วนขึ้นอยู่กับคู่ซะส่วนใหญ่ในมุมที่เป็นบวกนะคู่ครองคนรักโอนเงินมาให้ใช้เพศตรงข้ามโอนเงินมาให้ใช้หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner เป็นคนทำงานเก่งทำให้คุณนั้นได้กำไรหรือมีความก้าวหน้าได้ผลประโยชน์ได้รับการแบ่งสรรปันส่วนที่ดีนี่ก็ว่ากันไปในมุมที่ดีนะคะแต่ถ้าเป็นมุมที่คุณ ต้องระมัดระวังหรือมุมที่มันไม่ค่อยดีนักเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์เสียเงินไปกับเพศตรงข้ามมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงมีเกณฑ์เสียเงินเพราะมิจฉาชีพมีเกณฑ์เสียเงินเพราะความใจอ่อนเพราะความไว้ใจคนอื่นนี่ค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องระแวดระวังเพราะฉะนั้นดาวพระราหูที่มาอยู่ในเรือนนี้ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระราหูอาจจะมีข้อเสนอบางอย่างทำให้คุณเจอการลงทุนที่หวือหวาเจอกับผู้คนบางคนที่เขามายื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณและพอคุณลองกระทำคุณลองเสี่ยงตามนั้นกลับกลายเป็นว่าคุณถูกล่อลวงค่ะคุณถูกหลอกถูกโกงเพราะการตัดสินใจพลาดค่ะต้องระมัดระวังความโลภของตัวเองให้ดีอย่าให้ความโลภครอบงำนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ในมุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะชาวสิงห์ท่านใดที่ยังโสดอยู่ในระยะนี้มีเกณฑ์พบเจอกับคนที่ถูกใจโดยมากแล้วมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดสูงแต่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะเวลาที่คุณเจอกับคนที่ถูกใจแล้วอ่ะต้องเช็คสถานะก่อนไม่ใช่ว่าเจอคนที่ถูกใจแล้วคุณจะกระโจนเข้าใส่ด้วยความที่เขามีเสน่ห์มากตรงสเปคคุณมากคุณอาจจะเก็บอาการไม่อยู่นะคะหรือบางทีเนี่ยคุณก็ยอมซะทุกอย่างเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้มาเจอก็มาเจอนะคะเขาไม่อยากเจอคุณก็ไม่สามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับคุณต้องอยู่ในสภาวะจำยอมเหมือนคุณต้องอยู่ ภายใต้เงื่อนไขอะไรบางอย่างของเพศตรงข้ามดังนั้นชาวสิงห์ท่านที่โสดอยู่เนี่ยให้ดูเรื่องนี้ให้ดีนะคุณอาจจะกลายเป็นมือที่3โดยที่ไม่รู้ตัวหรือบางทีเจอกับความรักที่มันมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นเจอกับเรื่องราวของความสลับซับซ้อนทางความสัมพันธ์นะคะอย่าพยายามให้ใจใครจนหมดโดยที่ตัวเองนั้นไม่เผื่อใจไว้รักตัวเองนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยความรักจะมีบททดสอบเกิดขึ้นบางทีคุณและคู่อาจจะมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันเกิดการหวาดระแวงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันมีแรงกดดันจากภาระชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินภารกิจหน้าที่เวลา การมีบุตรมีลูกต่างคนต่างเกี่ยงกันไม่ออกค่าใช้จ่ายหรือบางทีมีปัญหาทางเรื่องของค่างวดบ้านค่างวดรถพอถึงเวลาจ่ายก็เกี่ยงกันเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะอย่าให้ปัญหาทางด้านการเงินมาบั่นทอนหรือมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันสั่นคลอนนะคะความรักอาจจะมีบททดสอบเข้ามาก็จริงแต่ถ้าคุณจริงใจมั่นคงและยืนหยัดต่อความรู้สึกของตัวเองมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนยาวนานได้ค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิอาจจะเป็นการสะท้อนว่าคุณจะต้องแบกรับในเรื่องของการดูแลคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักอาจจะป่วยไข้ไม่สบาย นะคะหรือเขามีปัญหาทางด้านจิตใจแล้วคุณจะต้องไปช่วยเยียวยาไปช่วยดูแลรักษาไปช่วยหนุนไปช่วย support เขาประมาณนี้หรือบางทีเขามีปัญหาทางด้านอื่นๆอย่างเช่นสภาวะจิตใจมีความวิตกกังวลทะเลาะกับทางบ้านนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นคุณเองก็ต้องคอยอยู่ข้างๆเขามันอาจจะมีอาการมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะดาวพระราหูโคจรร่วมด้วยให้ระมัดระวังความไม่สมดุลของฮอร์โมนนะคะมีการแปรปรวนทางด้านฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามก็ต้องพยายามดูแลเรื่องสุขภาพอย่าชะล่าใจเรื่องสุขภาพค่ะประการต่อมาให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทกระดูกโรคเรื้อรังจากสภาวะความเครียดต่างๆด้วยนะคะพยายามจัดสมดุลของชีวิตตัวเองให้ดีค่ะชาวสิงห์นะ ในแง่มุมของทรัพย์สินและความมั่นคงกันบ้างค่ะการที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา มันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้สร้างฐานะพร้อมกับการสร้างความรักนะบางทีสองสิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเริ่มมีคู่เริ่มเจอคนที่ถูกใจได้คบหาดูใจกันสักระยะหนึ่งคุณก็เริ่มทำอะไรร่วมกันลงทุนในธุรกิจร่วมกันหรือวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันมันจะมีความมั่นคงในระยะยาวเกิดขึ้นถ้าคุณเลือกถูกคนนะคนนี้จะเป็นเสาหลักในชีวิตของคุณได้เลยเป็นคนที่ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเลือกผิดคนเนี่ยสมัยก็ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องเสียเวลาในบางช่วงบางตอนเหมือนกันนะ สิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือชาวสิงห์คะคุณจะได้เจอกับคนที่จริงใจค่ะในยามที่คุณวิกฤตในยามที่คุณมีปัญหาคุณจะรู้เลยว่าใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์คู่ครองคนรักหรือคนที่คุณคบหาเนี่ย เขาจะแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณสามารถอยู่กับเขาได้ไหม บางทีการแสดงความเป็นตัวของตัวเองอาจจะแสดงในมุมที่เขามีน้ำใจมีจิตใจดีเกินคาดก็ได้หรือเขาอาจจะแย่ไม่มีน้ำใจแล้งน้ำใจหรือว่ามีความไม่เป็นธรรมอะไรแบบนี้มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณได้คิดได้ไตร่ตรองนะคะ มันถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อด้านความรักความสัมพันธ์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ